บรรยากาศเช้าๆครับผมท่านผู้ชมครับ เราได้เวลามาเก็บกู้เบ็ดครับ เก็บมาประมาณ 7-8 หลังนะครับ ได้มาแล้ว 6-7 ตัวครับท่านผู้ชมปลาดุกนะครับ ปลาดุกล้วนๆเลยนะครับ กับปลาหมอแล้วก็ปลาช่อนเล็กครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับ มาดูหลังนี้ครับทีนี้ เดี๋ยวเก็บหลังที่ไม่โดนก่อนนะครับ เมื่อคืนนี้เหยื่อหมดครับ ก็เลยใช้หอยนะครับ ใช้เหยื่อหอยปักไว้ไม่โดนครับหลังนี้ เอาขึ้นมาก่อนนะครับ หลังนี้ก็เหยื่อหอยก็ไม่โดนนะครับ เดี๋ยวจะขอเก็บกู้เลยนะครับ เนื่องจากเช้านี้เรามีภารกิจครับ แต่มาดูหลังนี้ครับท่านผู้ชม โอ้โห แบบไม่รู้อะไรกินเลยครับ ตัวปลายังไม่เจอครับ นะครับ น่าจะหลุดหรือเปล่าครับ โอ้โห เดี๋ยวนะครับ ยังไม่เห็นตัวปลาครับ แต่ว่าเบ็ดนี่ ข้าวนี่ ทั้งหญ้าทั้งข้าวดึงไปเลยครับ เดี๋ยวนะครับ ดึงออกมา น่าจะหลุดครับ โอ้ ตัวใหญ่ด้วยครับ ดูแล้ว เดี๋ยวเขาหญ้าก่อน โอ้ หลุดครับท่านผู้ชม โอ้โห เสียดายมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูหลังอื่นที่ดิ้นดีกว่านะครับ หลังที่ดิ้นได้ยินเสียงครับ เดี๋ยวไปดูครับ